สวัสดีครับ พามาเบิ่งลูกเป็ดที่ผมลอง test ฟักลองเบิ่งครับ ทดลองฟักลองเบิ่ง มีลูกเป็ดอีเหลียง ลูกเป็ดพันธุ์บางปะกง ลูกเป็ดพันธุ์นครปฐมครับ ลูกเป็ดที่สิจำหน่ายสิออกประมาณปลายเดือนนี้ครับ ปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าครับ มีเป็ดพันธุ์ปากน้ำ เป็ดพันธุ์นครปฐม เป็ดพันธุ์บางปะกง เป็ดอีเหลียง เป็ดมันลาดครับ ผมขายเป็นชุดครับ เพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เอาไปขยายพันธุ์ได้ครับ สำหรับเป็ดนครปฐม เป็ดปากน้ำ เป็ดบางปะกง ผมขายชุดละสามร้อยครับ มีตัวแม่ เป็ดตัวเมียสิบตัว แล้วก็ตัวผู้สามตัวครับ แล้วก็เป็ดอีเหลียง เป็ดมันลาด ผมขายแค่ตัวละสามสิบห้าบาทครับ เป็นเป็ดคะเพศครับ คะเพศครับ ใครสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ ใน เฟซบุ๊ก บุญถนอมฟาร์มครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ